สวัสดีครับผมทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมา จะพามาชมงานขุดสระเก็บน้ำนะครับ ขนาด2 งาน 50 ตารางวานะครับ ความลึก 5 เมตรนะครับ หลังจากที่พี่เห็นวิดีโอมุมสูงแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าพื้นที่ แปลงนะครับ มันจะมีถนนทางเดินล้อมรอบแปลงนะครับ ช่องที่ต้องการเอาไว้สำหรับ วิ่งหรือเดินออกกำลังกายนะครับ ล้อมรอบพื้นที่ ถนนเส้นนั้นความกว้างอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ สูง 50 เซนติเมตรนะครับ รอบพื้นที่ และในส่วนที่กำลัง ที่ผมกำลังถ่ายให้ดูอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับ ทำที่พักอาศัยนะครับ ขนาด 2 งาน 50 ตารางวาหรือ 2 งานครึ่งนะครับ ก็จะยกสูงจากพื้นเดิมขึ้นมาประมาณ 50 เซนนะครับ ประมาณ 60 เซนเพราะว่ามันสูงกว่าถนนล้อมรอบแปลงนะครับ ในส่วนของ ตัวสระน้ำนะครับ อันนี้คือไฮไลท์นะครับ 2 งาน 50 ตารางวานะครับ โดยที่2งานนี้นะครับ ผมก็จะใช้หลักการเดิมของผมนะครับ ก็คือวัดจากกรอบขึ้นมาก่อนครับ กรอบสี่เหลี่ยม แล้วเราก็ใช้ ตลับเมตรวางเป็นรูปสระน้ำตามที่เรา ออกแบบไว้นะครับ เพื่อให้ปริมาตรมันใกล้เคียง 2 งาน 50 ตารางวามากที่สุดนะครับ มันก็จะมีช่วง เว้าเข้าไปในกรอบ ยื่นออกมานอกกรอบนะครับ พอผมทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้แอป ในแอปลิงนะครับ ที่เป็นแอป วัดที่นะครับสำหรับเดินวัดรอบ ตัวสระนะครับ ก็จะเดินแบบนี้ไปจนรอบสระนะมันก็จะคำนวณออกมาให้เลยว่าสระเนี้ย ได้ปริมาตร เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะค่อนข้างชัวร์นะครับไม่ได้แบบว่า มั่วๆขึ้นมานะครับ เพราะว่าตกลงกันไว้ ที่2 งานครึ่งนะครับก็ต้องได้นะ มาดูความ ตะพักนะครับชั้นแรกผมขุดลึกลงไป1 เมตร ชั้นที่2ผมลงอีก2 เมตรนะครับ แล้วก็ชั้นต่อไปผมลงไปอีก2 เมตรนะครับ โดยที่ชั้นบนเนี่ยโซนโน้นจะเป็น บ่อน้ำตื้นนะครับบ่อน้ำตื้นก็คือเมตร1 เมตรนะครับ บ่อ1 เมตรสำหรับทำกิจกรรมหรือมีเด็กลงไปเล่นอะไรแบบนี้นะครับ จะมีพื้นที่ก็กว้างพอสมควรนะผมว่าก็สวยดี ส่วนจุดที่ลึกที่สุดจะอยู่ตรงที่มีน้ำขังนะครับ ตรงนั้นคือจุดลึกสุดคือ5 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เรียบๆเลย นะครับตรงนี้ พื้นที่เรียบๆเลย1 เมตรนะครับลึก1 เมตร ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปปุ๊บก็จะลงเริ่มลงนะครับ ชั้นที่3 เมตรนะครับเพราะว่าอันนี้มัน1ลงไปอีก2เป็น3นะครับ แล้วก็ลึกสุดก็คือหัวนู้นครับมุมนู้น ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่ดินเดิม พื้นที่หน้าดินเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณโคกนะครับ ส่วนบ้านข้างหลังเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวกัน ลักษณะดินที่นี่เป็น ดินลูกรังนะครับ เก็บน้ำดีนะครับเพราะว่าผมขุด เสร็จไปแล้วฝนมันตกมันก็ยังอยู่อย่างนั้นอยู่เลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจงานขุดแบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0649524155 นะครับ มีงบเท่าไหร่หรือตั้งงบไว้เท่าไหร่คุยกันได้นะครับ ผมค่อนข้างรับจบได้ทุกงบนะครับ <laughs> ประมาณนี้ ก็แปลงนี้มันเสร็จไปประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ถ้าพี่ๆเคยดูคลิป แปลงที่แล้วที่ผมลงวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นแปลงนั้นนะครับ แต่ถ่ายวันเดียวกันนะ <laughs> ผมถ่ายแปลงนู้นเสร็จแล้วเอามาถ่ายแปลงนี้เลยแต่ลงกันคนละเวลานะครับ พอดีตีรถมาจากนครสวรรค์เลยครับมาเพื่อถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะเพราะว่า เขาประกาศให้บินโดรนได้นะครับก็ มาเลย <laughs> เดี๋ยวไม่มีผลงานลง อันนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางบริเวณหน้าแปลงครับ ถนนสาธารณะ หรือถนนหลวงนั่นแหละ พื้นที่แปลงจุดนู้นจะสูงสุดนะครับ แล้วก็ลาดลงมา ทีแรกเราคุยกันกับเจ้าของที่ว่าเราจะเอา ยกพื้นขึ้นมา50 เซนเลย แต่ทีเนี้ยมันใช้ดินเยอะนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็น สูงตามพื้นที่50 เซนเพราะว่ายังไงน้ำมันไม่ท่วมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายิ่งลงไปฝั่งนู้นอะที่ยิ่งต่ำลงนะครับ น้ำมันเหมือนวิ่งลงเนินอยู่แล้ว นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นถนนโครงการนะครับ ถนนที่แบ่งแปลงซ้ายและแปลงขวาออกจากกัน นะครับ หน้าเขาโน้นที่ฝนกำลังมาโน่นเป็นเส้นมิตรภาพนะครับ อยู่ใกล้ๆเลย จากนี้วิ่งลงไปถึง เส้นมิตรภาพประมาณ6 กิโลนะครับ จะลงไปอยู่แถวๆช่วงฟาร์มโชคชัยพอดี นะครับ บรรยากาศดีนะครับที่นี่ปากช่องนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ งานตามงบจบตามแบบไม่มีบาลานปลายนะครับ สนใจงานขุดติดต่อได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ